พี่น้องลองฟังเบิ่งเด้อครับ ว่ามันสิจบจริงบ่เนาะครับ อันนี้คือคำเว้านะครับ ของนางเอก แล้วก็ช่วงปัญหาหว่างหั้นนะครับ ที่เกิดขึ้น ปากนะครับ เว้าว่าจบ แต่จริงๆ แล้วสิจบหรือบ่จบนะครับ ผมก็เห็นจบแต่โดนแล้วเด้ จน 1 ปีแล้ว พี่น้องลองฟังเบิ่งนะครับ แล้วเฮาเอามาคอมเมนต์ แล้วก็มาเว้ากันเบิ่งครับว่าสิ่งที่เฮาเห็นกับสิ่งที่ได้ยินจากปากนี่ มันจบจริงหรือบ่ครับพี่น้อง
ถ้าเรามั่นใจว่าเราอยู่ ณ ตรงเนี้ย เราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร เราทำงานเลี้ยงชีพ เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงพ่อแม่ ไม่เดือดร้อนใคร แค่นั้นจบ
อ่ะ ไม่ แล้วมันมีปัญหาแบบเนี้ย แล้วเราจะคุยเรื่องลูกกันได้ไหมอะ
เรื่องลูกก็ปกติ ก็งงเหมือนกัน ก็คือส่วนมากก็จะทักหาป้า หาพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย แต่กับแพรวก็คือไม่ คือสถานะมันไม่ได้เป็นคนในครอบครัวแล้ว เขาก็คือคนอื่นแล้ว แพรวก็คือคนอื่นสำหรับเขา เขาก็คือคนอื่นสำหรับแพรว แต่สถานะที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็คือแม่ของลูก พ่อของลูก แค่นั้น เขาก็เหมือนน้องในวงการคนหนึ่ง ณ ตอนนั้นคือเราอยู่ด้วยกัน เราเป็นคนครอบครัวใช่ไหม แต่ ณ จุดเนี้ย เขาก็คือน้องในวงการคนหนึ่งค่ะ
เอาจริงๆ แม่เสียใจไหม แบบว่ามันเกิดเรื่องราวแบบนี้อะ ทั้งที่แบบเราตั้งใจให้มันเป็นครอบครัวอะไร
ไม่ค่ะ ตอนนี้ไม่เสียใจแล้ว รู้สึกโล่งมากกว่า
ความรู้สึกมันเฉยๆ ไหม
มันผ่านมาแล้ว มันรู้สึกโล่งมากกว่านะ ตอนนี้เราแฮปปี้กับปัจจุบัน เราเลยรู้สึกโล่งใจ โล่งใจมากกว่า ใช่
แล้วแม่คิดว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมคะ
เตรียมใจอะไร เตรียมใจอะไร
อะไรก็มาเถอะค่ะ มาเถอะ มันไม่ได้อะไรแล้วตอนเนี้ย เราโฟกัสที่งาน เราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน และเราไม่ทำสร้างความลำบากให้ใคร ก็แค่นั้นแหละ จบ ทำงาน
อยากจะฝากบอกอะไรเขาไหมคะแม่
ไม่ค่ะ ไม่มีอะไร ก็คือ แค่บอกว่าจบเถอะ ปีหนึ่งแล้ว แยกย้าย แยกย้าย ไม่ต้องไปอะไรกันไปกันมา คือคุยกันให้มันจบจบเถอะ
ถ้าอยากรู้ข้องใจอะไรก็คือมาเจอมาถามได้
ใช่ มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว
อยากให้ต่างคนต่าง
ใช่ค่ะ ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า
อย่างแม่อะ
อะไรก็มาเหอะ ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าเนาะครับ คำเว้านี้ก็เว้ามาโดนแล้วเด้ครับ ที่จริงมันก็บ่เป็นอิหยังดอกก็ต่างคนต่างอยู่ต่างทำมาหากินแล้ว สิแสดงอิหยังก็แสดงไป แต่เมื่อมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ มันบ่แม่นว่าต่างคนต่างอยู่ คำเว้ามันก็แค่นั้นครับ ส่วนการกระทำ หรือว่าโพสต์ต่างๆเนาะครับเนาะ เฮ็ดให้เป็นประเด็นบ่ ว่าหันก็เงียบไปเด้บ่ผู้ใดมา เว้าถึงหรือกล่าวถึงนั่นเองพี่น้อง แต่เมื่อมาโพสต์แบบนี้ เมื่อ1ปี ก็เหมือนเดิมครับ รอคือเก่าสิเปิดยามใดนะครับ บ่ฮู้ละปีนี้ชาตินี้หรือว่าชาติหน้าบ่ฮู้จักนำนะครับ คำเว้า ก็เว้าได้ครับ เป็นหยังจังว่าเว้าได้เด้ครับก็จังซี่เด้ ก็สัมภาษณ์ตั้งแต่ตอน แยกใหม่ๆก็เป็นแบบเดียวกัน ครบปีก็แบบเดียวกัน แล้วต่อไป มันสิเศร้าได้จริงเหรอ พี่น้องคิดว่าจังไดครับ ถ้าเว้าว่ามีแต่แยกทาง move on ไปแล้วต่างคนต่างอยู่อยู่ไผอยู่มันทำงานเพื่อครอบครัวองค์กรของตัวเจ้าของ มันก็องค์กรไผองค์กรมันครับ แต่เมื่อ มา เว้าหลายเนาะ เดี๋ยวก็เรียกร้องผู้ถูกกระทำ ทั้งที่จริงน่ะ บอสบิ๊กแล้วก็นิ่งๆไว้เดี๋ยวดิ พอมาจังซี่แล้วก็ฟาดตัวครับบัดนี้ สิเฮ็ดอีหยังก็เรื่องของลาวเอาเรื่องอีหยังเก่าๆสิออกมาเว้าเนี่ย มันโดนเอาเด้ครับ หลายๆคนก็รอฟังสิ่งที่เพิ่นโพสต์ออกมาเนาะครับ อย่าให้เว้าอย่าให้ว่า ก็บ่เว้าจักเทื่อ ถ่าจนพอแห้งแล้วเป็นปีแล้ว จนเขาสิลืมแล้ว ขนาดว่าแยกย้ายเห็นบ่คัน มันย้อนหยังคัน ถ้าเจ้าบ่ไปแซะก่อนจังซี่เนาะ ไปเบิ่งอิหยังไปเว้าอิหยังคัน เบิ่งผัวเก่าเคน้อยมันแม่นอยู่บ่ มันถือว่าเป็นคำแซะบ่คัน คนก็มองว่าเจ้าเป็นคนเว้าเอง ผู้อื่นบ่ได้เว้าเด้เจ้าเว้า แล้วเขาไป เอาคลิปมาลงบาดนี้ หรือว่ามันบ่แม่นครับ มันก็แม่นเรื่องจริงเด้ที่เจ้าเว้านั่นน่ะคนก็ว่าเป็นหยังเว้าเรื่องอื่นบ่ได้บ่ การแสดงมีอีกเยอะแยะเจ้าคือเอาเรื่องนี้มาเว้าผัวเก่าจังซี่ เจ้าเว้าว่ามันถูกบ่ ข้อยก็ว่ามันบ่ถูกแล้ว FC เพิ่นก็ว่าบ่ถูกพอเพิ่นมาเว้ามาโต้แย้งแหน่ รับบ่ได้ บัดยามนั้นเพิ่นว่าเว้าหยังบ่ได้แสดงหยังบ่ได้ก็มีแต่คนเอาไปเว้าไปว่า กะเจ้าเอาเว้าเรื่องแบบนี้ ไผสิบ่ เอามาล่ะครับ พอเพิ่นแสดงเรื่องของเพิ่นน่ะ สตอรี่ตั้งแต่ค่ายโตเกียวมิวสิกมาเริ่มต้นไปจนถึง ซุมื้อนี้โด่งดังหรือบ่โด่งดังมาฮอดจุดใด เจ้าก็ว่าเพิ่น เป็นหยังจังบ่จบบ่สิ้นแน่เห็นบ่คัน เจ้าก็ลองเบิ่งที่มุมกลับของตัวเจ้าของ บ่แม่นว่าสิเอาแต่ด้านเดียว เจ้าของถืกเบิด ถืกกระทำบัดนี้ พอมาเนี่ยอุ้มลูก เตเสเตเสมา แล้วก็ว่า โอ้ย นี่ล่ะ เขาก็ว่ามาอ้าง เห็นบ่คั่น คนนี่ เขาบ่ได้กินหญ้าครับ ไปเบิ่งคอมเมนต์เด้อ ผมก็เอานำหมู่เพิ่นคอมเมนต์ล่ะครับ เอามาเว้าให้เจ้าได้ฟัง บางเทื่อเนี่ยเจ้าต้องฟังคนอื่นนำแหน่ บ่แม่นแต่สิเอาแต่เบิ่งคนให้กำลังใจสู้ๆ ค่ะจั่งซี้ เบิดปีเบิดชาติ แล้วไผสิเชื่อเจ้า แล้วต่างคนมันก็แสดงบทบาทไผบทบาทมัน ก็คือกันล่ะครับ ทำมาหากินไผทำมาหากินมัน ก็ต่างคนต่างอยู่แล้ว เจ้าสิเอาแต่แนวเก่ามาเว้าอยู่หั่น คนก็มองครับ เจ้าซื่อๆ บ่พอเด้ คนรอบข้างเจ้าน่ะ กองแตกแหม เจ้าสิแตกตึงแตกตึงอยู่หั่น เขาก็ทัวร์ไปลงตั๊ว แล้วสิเฮ็ดจั่งใด สิห้ามผู้ใดบัดนี้ โซเชียลนะครับ เจ้าเว้าแล้วครั้งเดียวมันสอดปุดเบิด ทั่วประเทศทั่วโลก บ่ว่าแต่อยู่ต่างประเทศ เพิ่นก็เห็น แล้วสิเฮ็ดจั่งใดครับ แล้วผู้ใหญ่บ้านลาวไปห้ามไผบ่ได้ดอกครับ มันต่างคนต่างความคิด สิให้ลาวไปบอกผู้ใด อย่าคอมเมนต์เด้อ สิว่าเห็นแก่ลูกแก่เต้า จั่งซี้บ่ เห็นแก่อดีตเมียข้อยแหน่ สิให้ลาวบอกจั่งซี้บ่ครับ โอ้ย ลาวบ่บอกดอกครับ มันอย่างที่เจ้าเว้าเองเด้ มันก็ไปแล้วก็ต้องไปเลยล่ะครับ สิมาอ้อนวอนให้เพิ่นกลับคืนมา มันเป็นไปบ่ได้แล้วครับ อวสานก็อดซิลลา